ลองลดเลือด
เลือดเต้นเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เลือด50 ล้าน
โอ้โหยืมเมืองอะนะ
โอ้โห
โคตรเยอะ
โอ้ยยอมเลย
ยอม
ตอนนี้37เอง
40 ล้าน40 ล้านยังไม่ถึงเลย
ก็43 ล้านกับ44นะ
ได้แค่37ว่ะ
พี่หลิวลงไปหน่อย
ยาดีปะ
ได้
ปรับไปนี่แป๊บนึงปรับเอ็มได้แป๊บนึง
แบบไลท์มาราธอนก็พอเลยก็
ฉันมูฟไม่เป็น
ใช่ถ้าว่าจะ
เสียงพี่หลิวเล่นเอาวีดังไหนดอก
เดี๋ยวขอเวลาพรุ่งนี้
ตำแหน่งใช่ไหม
มันลุ้นกันวันนี้จะไม่มีใครหลุดใช่ไหม
<laughs> นั่นดิ
วันนี้ผมหลุดไปแล้วผมไม่หลุดแล้วแหละ
แป๊บนะปรับอันนี้แป๊บหนึ่ง
ผมต้องเก็บ15ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ ไม่ต่ำกว่า10
โอเค
เนี่ยผมพาฟิสิกส์ไปเก็บเหมือนเดิม
เช็คหน้า skill เด้อ
แป๊บนะ
บอกตัวเองว่าให้เช็ค
โอเค
โอ้66 ล้าน แค่นี้แหละ มันแท้งมันเลือดเยอะอยู่แล้ว
ในนี้พีเท่าไหร่
68
P Attack P Attack 49
บักพาคนนี้ ไม่รู้จะเลือดเยอะไปไหน
มาเยอะแล้ว
เล็บ138น่าจะตันนะ138ตรงเนี้ย
อุ้ยฉัน441เลยอ่ะ
ตำแหน่ง
ตำแหน่งฉันอยู่9
อยู่6แป๊บนะใส่แบบนี้แหละไปก่อน
โอเคพร้อมกันยัง
โอเค
พี่เกียบฉันไปกินจืดมา15 เมตร
ติดไหม
ไม่ติดเสียใจ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวสู้ใหม่
ไม่มีตังค์ เข้าแล้วนะ มันยากเย็นเนาะ
เจ้าไก่น้อยไม่น้อยแล้วนะ
โอ้ย
นะรวมบัฟก่อนนะ
ตีกดบัฟค่าด้วยนะ
ได้ได้
มี
นะฟิสิกส์ตามมาสไนด์แล้ว
มดสวัสดีนะ
เดี๋ยวเรากดเค้กให้นะ
ทุกวันน่ะ
นะสไนด์ไปไหนเดี๋ยวมันละ
เด็ดไม่ตันอ่ะ
โอเคครับขึ้นไปครับ
5แล้วมาทำต่อ1 ชั่วโมงตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ลงมาแล้ววิ่งย้อนกลับ
ฉันจะแหกไหมเนี่ยเด็ก
16ละ
โอเค
พอแล้วก็ได้
เก็บชาร์จ
เก็บคือปั๊มเปิ้ลแบบแบก
แล้วก็ขึ้นนี่ เต้นรอประมาณนั้นแหละ เข้าเลยเข้าเลย พอดีเป๊ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เบส
แวนเบส 1M
ราคาดีอยู่นะ ตีจะได้ครบไป
ที่ 3,500
เวลาผม <coughs> ลงมังกรผมจะ stream ตลอดนะ
ครับผม
มีชีสตรงนั้นนะ
หาง
รู้เนี่ยว่ามี stream จนวันก่อนคนมาทัก ว่าผมตายคา stream
เผื่อ คนเห็นเผื่อ ที่จะดินทาใคร เปล่า
จบแล้ว
หาง แจก แจก ประจำที่ครับ
ตีติด
แหม ทำไมมัน ติดแต่ตรงนี้
สตอม ไถหางอะ แจก ต่อไปก็ AD ฮะ แจกอีกรอบนึง เป่า AD
เลย
วิ่งรวม12นะ
ไม่เคยหลุดเลย
สตอม
อ๋อ
รวมตรงนี้นะ50 เปอร์ เกาะกลุ่มไหมครับ
มุด
เดี๋ยวมันอาจ จะมุดหรืออาจจะล็อกขาก็ได้
อืม ดอกหางแรงมาก
โอเค
โอเค
ตีหน่อยตีหน่อย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อย่าเข้าไปใกล้ตัวบอสมากอันตรายนะ
จับเวลาแล้ว ประจำที่เลยครับประจำที่เลย
ครับ
เดี๋ยวเราตีเองนะโนเดี๋ยวเราตีเอง
ธนู
เอามาเอาบัฟด้วยนะธนูเข้ามาเอาบัฟด้วย
ได้แล้วทุกคนแล้ว แจก อันติบอสอันติเป่า แจก เป่าแล้วแจก
ว้า พื้นเต็มไปหมดเลย
อายุ อัดมันพี่รอบนี้ไหว
อืมเร็วมากเลย
ยังไม่ล็อกเลย
รอบนี้เร็วอ่ะเออ damage
เรากล้ายัดไงรอบนี้
ถึงอาบน้ำก่อนก็ได้
ฉายา
หลวงพี่กินกินไอ้นั่นเออ
ไอ้เหี้ย
โอเค
22.07
ตีได้6%
อืม ไม่ค่อยต่างกันหรอก
ขอบัฟขอบัฟขอบัฟ ขอรีบัฟ
ตีได้21เปอร์
เพราะมามีก็ไปดูเพจบ่อย
ชนะเลย
ใครกดสองคนหนึ่งคนสองก็ตกลงกันนะ
เดี๋ยวเม้น1 2โอเค
ตอนหลังอาจจะเป็นพี่เจี๊ยบ
ต่อไป3พี่เจี๊ยบนะแล้วก็4แมว โอเคไหมแต่ว่าระหว่างที่เราตีลูกแก้วอ่ะให้พระแทง
ก่อนแทงก่อน
พระแทงแล้วก็อีสีขึ้นมากดเอา โอเคได้เลย
แต่ว่าเขาไม่ลงไอจีนะมามี
เลือดเด้งไม่ต้องหิว ติดเสาพระ ไม่เป็นไรออกละ ถอยครับถอยถอย
เน้นเตรียมให้ตัว
ก้าวไปแล้วก้าวเอาตัวไก่เข้ามา
เตรียมตัวนะเตรียมตัวเสา
โอเคมาสแตนรอ
หายตัว จะต้อม ซ้ายล่างนะซ้ายล่าง เบอร์เซิร์ฟ ลบละ
มาแล้วนะ
แยกแยก
นี้มีลบกูดาวนะ
โดดทุบ นี่เจาะเกาะเซนแก้หน่อยเซนแก้ตัวเองอะ
แก้ละ
มีรถคูดาวอีกอัน
ได้สิ
รอก่อนนะอีก30 วินะตีไปเรื่อย
ต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะลืม
แต่ต้องลงก็ได้
70
2
แล้วค่อยขึ้นใหม่
72
หยุดที่72
โอเคเดี๋ยวผมออกก่อน
อีก15 วิ
เฮ้ยระวัง
โอ้ยหลบ
ถอยถอย
ออก
หยุดก่อนนะหยุดก่อน
วิ่งไปเนี่ยมันมีวิ่งไป
แล้ว
คนของ
จับไปเลยไปกดกดกด
ขอกินแอตแทกหน่อยนะอันนึง
สายล่าง
กดแล้วเออตีตีเลยตีเลย
แก้
แก้แก้หน่อยแก้หน่อยแก้
แก้ละ
โอเค
เอาเยอะเอาเลยยัดลงเลยฮิวด้วยนะฮิวด้วยนะ
ฮิวเลยฮิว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 
ฮิว
โอเค
อารามไว้อยู่
อ่าได้
แรกเลย
สู้ๆสีสู้
นาทีหนึ่ง
ๆคูดาวแตกละ
ใช่หรอ
สู้ๆเอาเถอะยันมันยันมันฉันคือตอนไหนนะ หลังไอ้นี่แตกเหรอ
ก็
อืม
กินเจดบัทัน
เออแต่สายอะไรเออ
ไม่ไหวเนี่ย
อีก30 วิ
คือต้องขึ้นไปอะเหรอ หรือว่ายังไง
เดี๋ยวผมขึ้นไปเอง
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ไหว
ไม่
เพราะมันไม่ไหว
น่าจะแตก
เพราะว่ากิจวันที่แล้วอ่ะมันคือไลฟ์เยอะที่สุด
10 วิ
ใช้ไลฟ์
น่าจะแตก
กันด้วยเขาเปลี่ยนกติกาไงแต่ว่าไลฟ์ได้6 ชั่วโมงขั้นต่ำ
เผื่อมันไอ้นี่ก่อนไงเนี่ยนะไปกดเลยครับไปกดเลย
วันเนี้ยเข้ามา
ใครไปไหมมีใครไปได้ไหม
ก็ส่งเขารู้ว่า
โอ้ยผมเองผมเอง
ไปเอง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 
ฮิวให้ก่อนละ
ตีบัฟให้ผมหน่อย
นี้นะ
หายตัว
คือระบบของเขาวันไม่ไหว
มุมไหน
เดี๋ยวผมไป buff ให้เอ้ยไป buff ให้
ขวาล่าง
ตอมนะตอม
รีบัฟรีบัฟ
อุ้ยที
โอ้ยดีนะมีฟอสนะเนี่ย
มาได้ลองทำดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบว่า
โอเค
แยกแยกแยก
ไปเลย
ทุกวันเช้า
แล้ว ฮิวฉันได้
เดี๋ยวเราจ้าง
โอเค
ดูแบบน่ารักน่ารัก
โอเคโอเค
เปลี่ยนร่างแล้ว ร่างนี้โบกยากนะ ระวัง
ขีดบะหมี่ใครกินกินเอง
ทุบ
จะเลย
สามทีระวังต่อเกาะ เซนกับทนายโดน ระเบิด แก้หน่อยครับ
ตบหลัง
อีก50 วินะ แจก เห็นต้องบัฟป้องกันบ่อยๆนะจังหวะเนี้ยตอนล่างเนี้ย อีก30 วิต่อยหน้าหลบ ต่อยหลัง อีก15 วิ คนกดเตรียมตัวนะ
ก็ไปกดรถด้วยเมื่อกี้
พี่แมวรอบนี้เป็นแมวรอบนี้เป็นพี่แมว
โอเค
ดีไป
มาละ
รวมแก้ครับ
ไอตีมันไลฟ์แบบนั้นนะแบบไลฟ์ซอยชั่วโมงนึงชั่วโมงวันนึงได้6 ชั่วโมง
สี่แล้ว เดี๋ยวหนึ่ง
เสาไหนอะ
ขวาล่าง
เฮ้ยรอก่อนนะ40แป๊บนึง
รอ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  ยัดเลยยัดเลยยัดเลย ยัดเลย
แค่พอแอคแท็ก โอ้ยโดนไป โอ้ย
เฮ้ย แก้เดี๋ยว โดนจ่อเกาะ อีกครั้งหนึ่งทุบ เอาลงแล้วหลัง skill นี้มันก็ไปละ ฮิวเลยฮิวฮิวฮิว
นางร้ายยาว
ของยาว
นาทีหนึ่ง
บอกว่ายาวๆเนี่ยก็คือแบบ คนฮีโร่อันลูกแรก
ฉันรีบอ่ะฉันช่วยอ่ะ
อีก30 วิ
ว้ายบับเบิ้ลหมด
skill
ทุกคนบับเบิ้ล
หาคนไปกดหน่อยนะอีก20 วินะ
ขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
อีกอันเดียว
ทีเดียวทีเดียว
ไม่ไหว เลือดลดไวมากเลย
จะตายย้ายสักทำไมเรา
โอ้โห
เสามา
แตกแล้วแตกแล้ว
ไปกดเสา
ตีไป ตีไป
โอเคต่อ
ปอรู้ไหมว่าตอนนี้ปลาเครียดมาก
บัฟหน่อย
เดี๋ยวขอด้วยนะ
ส่วนหนึ่งที่เราถ้าเกิดเราอยาก
ฟ้าร้อง
แก้ละ ต่อยหน้า หายตัว
เสาปล่อยเลยนะ เสา รอบนี้ก็ไม่ต้องไปกดแล้ว
ต้อม แก้ผมแก้
จะรวมตรงกลาง
ต่อยหน้า
แต่บนคือไม่ตอบเลยเขาบอกบนว่าจะย้ายสัก
5% ทิ้งฮิวเลยนะ
แยก อีก ปล่อยเสาเลยนะ สองเปอร์
ตบหลัง
โดนสโลว์
ตบหลังมันสโลว์
ร้ายมากเลยบอส
ต่อยหน้า ทุบ3ที
เฮ้ย
อีกทีนึง มีแก้ไหมครับ
ทำไมน้องดื้อจัง
โอเคขอบคุณโอเคได้ละ
ที่พระนั่งได้นั่งเลยนะ
แค่ย้ายไปสั่งวีเพราะว่า
นั่งไปเลยผมพอละ
แข่งว่าใคร
โอ้ยรอบนี้ไหว
เออเร็วมาก แต่สักไงโหดทุกคนโหดตี
โหดขึ้น
เอยเวนเอย
อันแหละ
ดักมาสเตอร์เข้าปุ๊บโห โหดจัดเลยพี่ศักดิ์
กดด้วย
เอซีจ้า
เดี๋ยวรูดนะใจเย็น
หมดแล้ว
ใครยังไม่กด
ใครวะ
ใครยังไม่กด
ใครอยากดู cutscene ครับ
พี่สไนเอาไม่ใช่
ลืม
<laughs> จะพักกันก่อนไหมแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำอะไรนะ
ตัวหลุดยังเลย
กระเป๋าโอปอไปอ่านหนังสือสู้นะปอสู้นะ
กลัวหลุดรีเลยก็ได้นะถ้ากลัวหลุด
ก็เปิดก่อนแล้วค่อยรี
เพราะว่ามันแบบ <laughs> มันกดไม่ได้
ขอแสงค่ะ มันมีฉายาเพิ่มเด็บนิดนึง